ก็สวัสดีครับร้าน Maxcom ทูนะครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอผล test นะผมจะเป็นผล test วี จี เอ นะครับเป็นการ์ดจอนะครับ F X F X นะครับผมจะเป็น GeForce เก้าพันหกร้อย นะครับซีรีส์นะครับผม นะครับ มีพอร์ตเป็น ดี วี ไอ สองพอร์ตนะครับผม แผ่นหลังนะครับ นี่ครับ GeForce เก้าหกศูนย์ศูนย์ นะครับ จี ที นะครับตัวนี้ เปิดติดปกตินะผมค้นหาด้วย จี พี ยู Z นะครับ NVIDIA GeForce นะครับผม เก้าพันหกร้อย จี ที นะครับผม Memory Size จะอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง เมกะบิตนะครับผม Memory Type จะเป็น จี ดี อาร์ สาม นะครับผม ถ้าลูกค้าเสียบแล้วมันไม่ detect กรุณาโหลด driver เพิ่มนะครับผม ผ่านนะครับตัวที่หนึ่ง